ตอนนี้คือเรากำลังจะผ่านหน้าบ้านเก่าทุกคนเพื่อนสาวพามาทางไหนก็ไม่รู้นะคะแต่ก่อนมันทะลุไม่ได้เนาะ ตอนนี้เขาทำทะลุแล้วอะไม่ได้มานานหลายปี
ใช
เราก็จะมาทางเข้าบ้านเก่าก็คือตรงนี้นี่เองค่ะทุกคนตอนนี้เราลาออกไปนานแล้วแล้วก็เราก็กลับมาแต่ก่อน
่ แต่หอยังอยู่ปะ
ไม่รู้สิตรงนี้มันผ่านตึกใหญ่ไหมผ่านตึกดีเลยใช่ไหม
ใช่
ผ่านข้างตึกดีเลย
หอมันไปไหนอะ
หออะไรอะ
ที่ก่อนที่แกเคยอยู่กันชั้นหนึ่งกัน
อีมิวอะเหรอ
เออ
ไม่รู้ อุ้ยแต่ก่อนมันข้ามมาตรงไม่มันอยู่ตรงธนาคารกสิกรไทยนู่นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็มาตรงนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ ผ่านมาที่ M M M House Hotel อ่านว่าอะไรวะ
บ้านพม่าฉันชอบมานอนนี่
หรอมันเป็นแบบ
แอมเฮา
<coughs> รายวันใช่ไหม
ใช่รายวันรายเดือน
โอ้ยเขามีรถกอล์ฟโลด้วยนะอันนี้เหรอตึกใหม่โรงพยาบาลกรุงเทพเหรอสีน้ำเงินเนี่ย
ใช่ เพราะว่านางแม่ชอบมานอนนี้ห้องมันกว้าง
แต่ก่อน เป็นโรงงานไม้เนาะแต่ตอนนี้เขาทำโรงพยาบาลกรุงเทพเขาซื้อมาหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ เออก็สวยนะเพื่อน เหมือนโรงแรมเลยอ่ะ ร้านส้มตำประจำเราอยู่อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นลานพขลเหรอลานจอดรถ3อ๋อไม่ได้มานานทุกคนค่ะอาคารจอดรถ3โหลานจอดรถคือเต็มมากอ่ะ นี่ไงมีป้าย International ใช่ไหม International Hospital ร้านส้มตำเราอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะเพื่อน เลยมาแล้วเหรอ
อืม
ว้ายเสียดายจังไม่เห็น แค่ขับผ่านทุกคนตรงนี้ก็ดีใจแล้วเสียงประจำก็คือทดสอบ1 2 3ปะยังมีไหม
มี
ทดสอบ1 2 3ก็จะมีช่วง7 โมงกับบ่าย 3เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นลานจอดรถอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน
ก็ทำงานก็เดินตั้งแต่เพชรบุรีตัดใหม่จนถึงเส้นพระรามเก้าอ่ะตึกอ่ะ
หรอ เดินข้ามอ๋ออันนี้สาวอันนี้ คนนี้เหมือนรู้จักนะไม่รู้จักหรอก อันนี้เป็นห้องฉุกเฉินนะคะทุกคนค่ะ เออห้องฉุกเฉินอุ้ยอ้าวเขาเปลี่ยนเป็นอาคารกิติพันธ์แล้วเหรอแก ตึกหัวใจอ่ะ
เหมือนเดิม
ไม่ตอนที่อยู่มันยังไม่มีชื่อนี้ไม่ใช่เหรอตอนฉันอยู่อ่ะ
มี
มีแล้วเหรอจำไม่ได้ว่าออกไปนาน ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นอาณาจักรโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะมีสะพานเชื่อมทุกสิ่งอย่างเนี่ยส่วนด้านในนู้นนะคะลอดช่องไปทางโน้นจะเป็นตึกวัฒโนสถเนาะวัฒโนสถ ไปทางโน้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตึกหัวใจเห็นไหมคะฮะตรงนี้เป็นตึกกายภาพนะคะทุกคนตรงนี้จะเป็นตึกกายภาพที่เรากำลังเห็นส่วนฝั่งนี้จะเป็นร้านค้าเป็นแบบมันก็จะมีทางเชื่อมข้ามไปเห็นไหมฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านคงร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่กลับมาตรงนี้ก็คือ ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดรถก็จะติดคือเป็นแบบนี้ก็คือตัวนี้อาคารย่อมันเนาะชื่อย่อของอาคารโอ๊ยบอกกับว่าถือ อ้าวมีลานจอดรถได้หรอตรงเนี้ย
จ้า
ว้ายตายละ เออ Amazing มากอ้าวเซเว่นหายไปละ
เสียบได้
เซฟดักขึ้นเซเว่นหายไปละ
โรงพยาบาลซื้อเหรอ
ไอที่เขาทำบ้านเช่าตรงนั้นก็คือเขาซื้อเอาหมดละเอาเลิศ ส่วนออกมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นอมารี
ไม่ใช่อามารีค่ะเป็นชามา
เอาเหรอเปลี่ยนแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ๊ยตายละขอโทษไม่ได้มานานเปลี่ยนชื่อโรงแรมแล้วค่ะ
ไม่ใช่อามารีนะคะชามา
เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอคะ
จ้า
Massage and Spa อยู่แบบหน้าโรงพยาบาลมากทุกคน Massage and Spa เออรถแท็กซี่บางแน่บ่เห็นจอย โอ๊ย อันนี้
หอเดอร์
Resident เหรอ
อ่า
Resident เปลี่ยนสีนี่ คอนโดนี้เราเคยอยู่นะคะ ศูนย์วิจัย Resident ทุกคนมันเปลี่ยนสีแล้วแต่ก่อนมันจะเป็นสีเทาๆ ใช่ไหมสีไข่ๆเออ ไม่ได้มานานอ๋อถนนดีขึ้นนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพ ออกซอยนี้ได้ใช่ไหมโรงพยาบาลกรุงเทพ
ได้
หรือว่าซอยโน้น
อันนี้โรงพยาบาลก็ซื้อแล้วนะคะตึก
ตึกนี้เหรอ
ศูนย์วิจัยคอนโดใช่ค่ะ
ตึกนี้เหรอ โอ้ยตายละ
ฝ่ายบุคคลย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้ยเลิศจังเลยอ่ะ
back office ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นอาณาจักร แล้วก็ลานจอดรถของโรงพยาบาลอีกอันหนึ่งก็คือจะอยู่
เลยไปก็คือที่ทำงานของดิฉันค่ะ
เอาเหรอ
Simulation Center นะคะ
ก็จะอยู่ตรงนี้เหรอ อันนี้เป็นอาคารเฉลิมพระบารมี 50 ปี เลยออกไปก็จะมีอาคารจอดรถของโรงพยาบาลอยู่ตรงหนึ่งนะคะ อยู่ซ้ายมือ มันเลิศมาก ส่วนตรงด้านนี้นะคะ ด้านหน้าของอันนี้ก็คืออาณาจักรของโรงพยาบาลกรุงเทพทั้งหมดเลยพูดเด้สู่อันนี้ก็คือตึกทันตกรรม ฉันกลับมา ฉันก็ยังเคยมาอยู่ตรงนี้ ตรงด้านหน้านี้เป็นตึกทันตกรรมนะคะ ส่วนเราจะเลี้ยวขวาไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่เห็นอยู่นี้นะคะ ข้ามทางรถไฟไปจะเป็นตึกทันตกรรมทั้งหมดเลย มันก็จะบรรยากาศในรถเนาะ มันก็จะเห็นประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องแลบใช่ไหมตอนนี้ห้องแลบย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
N Hill ใช่ค่ะ
N Hill อันนี้คือห้องแลบของโรงพยาบาลกรุงเทพอ๋อ ออกมาอยู่ตรงนี้แล้ว N Hill Building นะคะ ทุกคน เออ คืออาณาจักรแบบใหญ่มากอ่ะ ยังกับแบบ
อันนี้อาณาจักรผัวเก่าปะ
เออ ส่วนอันนี้เป็นสอนอมักกะสันนะคะ
เอออาณาจักรผัวเก่า
เออ ก็จะเป็นสอนอมักกะสันอ๋อนี่แหละค่ะ
เออผัวเป็น
อันนี้คือพาทัวร์แบบรอบๆนะคะ โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี
ผัวเป็นตำรวจ
้